โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมอยู่กับผมอาเซอูดเองครับก็ในคลิปนี้เนี่ยเป็นการพูดคุยอนิเมะ Edens Zero ตอนที่สิบ เจ็ดแล้วนะครับ ก็ในตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่พีคมาก ผมนี่คืออึ้งไปเลยนะครับหลังจากที่ดูตอนนี้เสร็จ คือผมไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้คือแบบหัก ค่อนข้างที่จะหักมุมเลยนะเออในตอนเนี้ยก็เรียกว่าไงพีคยังไงคือเราจะได้รู้ความจริงแล้วว่าเซลเมยเนี่ยเป็นใครเออไอเซลเมยตัวที่มันมาบรรยายเรื่องตั้งแต่ตอนที่สี่นะที่คอยมาเล่าเรื่องราวตลอดตลอดนี่แหละนะเราจะได้รู้กันแล้วเว้ยว่ามันเป็นใครมามาเริ่มกันเลยครับผมในตอนนี้นะหลังจากที่พวกชิกิเนี่ย นะ รอดมาจากเหตุการณ์ที่อาจารย์มิล็อกมันแฮกยานได้ใช่ไหมเออพวกชิกิเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะไปที่ดาวมิวเดียนนะดาวมิวเดียนเนี่ยเป็นดาวแห่งกาลเวลานะซึ่งคนที่ไปในดาวดวงนี้เนี่ยคือว่ากันว่าเวลาบนดาวดวงนี้มันจะหยุดเว้ยคือเวลามันจะหยุดนิ่งคือมันไม่ได้แบบเป็นเหมือนกับ Stand the World ของดีโอนะที่ว่าหยุดแล้วทุกอย่างไม่ขยับอะ แต่มันเป็นแบบประมาณว่า ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่เราเข้าไปอะ เป็นเวลาไหนเวลาออกมาก็จะเป็นเวลาเดิมถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในดาวดวงนั้นนานถ้าเป็นพันปีร้อยหรือว่าล้านปีก็แล้วแต่แต่เวลาที่เราออกไปดาวไปอยู่ในอวกาศแล้วก็จะเป็นเวลาเดิมสมมติ ผมเนี่ย เดินทางเข้าดาวดวงนั้นไปเวลาตอนเที่ยงวันใช่ไหมสิบสองนาฬิกาเออแล้วผมก็ไปอยู่ ดาวดวงนั้นสักพันปีล้านปีอะไรเงี้ยแล้วผมก็ออกมาผมก็จะออกมาในเวลาสิบสองนาฬิกาเหมือนเดิม สิบสองนาฬิกาเหมือนเดิมวันเดิมเดือนเดิมปีเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนั่นแหละถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า เป็นดาวที่เวลาหยุดนิ่งมันหยุดนิ่งอย่างนี้นั่นเองนะโอเคเข้าใจนะเออ ซึ่งสาเหตุที่มันไปดาวมิวเดียนดาวแห่งกาลเวลาเนี่ยก็เพราะว่าต้องการที่จะไปหานักทำนายเว้ยเออ นักทำนายนักพยากรณ์ว่ากันว่าเป็นนักพยากรณ์ที่รู้ทุกอย่างเลยนะในวิหารแห่งการหยั่งรู้ซึ่งไอ้คนที่ นักนักพยากรณ์ที่ว่านั่นก็คือ ใช่ครับผมเซลเมยนั่นแหละ ใช่ครับเซลเมยคือนักพยากรณ์ในตำนานที่ รู้ทุกอย่าง รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเอ่อกาแล็กซี่นี้จักรวาลคอสมอสนี้คือรู้ทุกอย่างเลยครับใน จักรวาลคอสมอสเนี่ยคือรู้หมดอืม ครับนั่นแหละครับ นี่แหละคือตัวตนของเซลเมยเซลเมยอยู่ที่ดาวมิวเดียนเนี่ยมาตลอดเลยนะซึ่งก็อย่างว่านะเซลเมยรู้ทุกอย่างนะโฮมูระก็เลยถามว่าวอลคิรี่อาจารย์ของโฮมูระเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคือพวกชิกิก็มาหาวอลคิรี่นะ เพราะว่าคือก็จะไหมคือมีสามคนแล้วไงเออนะก็คือก็เลยมาหาวอลคิรี่ให้ครบสี่คนนะสี่แสงดาวแห่งจอมมารลูกน้องซิกี้นั่นเอง โอเคครับผมนะหลังจากที่เรียกว่าไงถาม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 นะ เออ เซียวเมยก็เรียกว่าไง พาพาดิ่งไปในงานประลองอะไรสักอย่างแล้วก็ตัดจบไปเลยครับผมคือเป็นงานประลองคอลอสเซียม แล้วก็ตัดจบไปเลยหลังจากที่โฮมูระได้ถามถึง ข้อมูลของวอลคิรี่นั่นเองนะเรียกว่าเป็นตอนที่โคตรพีคเลยนะครับผมอย่างที่บอกไปนะแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเราจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับไดเคนโจอีกเว้ยว่าไดเคนโจเนี่ยมึงแม่งหน้าเงินมากไอสัตว์ มึงแม่งโคตรหน้าเงินเลยเฮียคือทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินเลยมึงอะไดเคนโจเนี่ยนะเป็นตัวละครที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินแต่ ผมว่านะความโหดของมันอะมันก็จะอารมณ์เดียวกับแก๊งโอเลเชียนเซตใน Fairy Tail อะใช่ไหมที่ในช่วงแรกๆของเรื่องมันก็จะโหดแบบโหดโกงๆเลยดูโกงมากเลยพอแบบ ผ่านไปภาคหลังๆแล้วมันก็จะอยู่ในระดับที่ว่าธรรมดาแล้วไม่ถึงกับกากแต่ก็ธรรมดาเหมือนเจลาวอ่ะใช่ไหมเจลาวมาแรกๆโหดมากแต่พอบทไปหลังๆก็ดูธรรมดาพี่ว่า ผมว่านะอันนี้ก็เช่นกันครับผมไอเจลาวส่วนไอแจมิลอฟนี่คือมึงแบบขี้แพ้มาก คือในเกมนี่คือแบบอ้างนู่นอ้างนี่อ้างชื่อเด็กเคนโจไปสุดท้ายทำให้เด็กเคนโจเสียชื่อโดนเด็กเคนโจตวาดไปคือเด็กเคนโจเนี่ยมันเป็นแก๊งทวงหนี้ไงเหมือนกับ ว่าแบบเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างเพื่อเงินใช่ไหมมันก็เลยมีการปล่อยกู้อะไรเงี้ยนะใครที่ไม่ให้เงินมันมันก็จับทรมานเนื่องจากที่ว่ามันเป็นว่าไง นักเล่นแร่แปรธาตุความมืดมันก็ ทรมานลูกหนี้ด้วยวิธีต่างๆนานานะใครที่ไม่ให้เงินมันมันก็ตามนั้นและตอนนี้ก็คือมันคือมันสนเฉพาะสิ่งที่มันสิ่งที่ทำเงินให้มันได้อะเออ นะไอเดเคนโจเนี่ยไอเคนโจเนี่ยมันจะสนเฉพาะสิ่งที่มันทำเงินได้ซึ่งเอเดนเซโร่ก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งคือเอาง่ายๆอ่ะในตอนนี้ไอเคนโจเนี่ยมันหมายหัวเอเดนเซโร่ไว้แล้วตอนนี้พวกชิกิก็เต็มตัวระวังไว้เลยครับผม ก็นะครับพูดไปหมดแล้วครับผมนะ ในตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นตอนที่สนุกมากๆผมชอบมากตอนนี้ สุดๆเลยเป็นตอนที่พีคอะคือในตอนแรกเซียวเมื่อผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเหมือนกับเทพเจ้าอะไรเงี้ยแบบระดับเดียวกับมาเธอร์อะไรเนี่ยนะแบบเป็นคนที่มีตัวตนเหนือมาเธอร์ไปอีกนะผมคิดมโนไปไกลมากเลยสุดท้ายก็โอเคครับผมหักมุม ทำให้ความคิดของผมนี่พังทลายหมดเลย ก็โอเคครับผมนะผมชอบตอนนี้อย่างที่นั่นแหละครับ ถ้าชอบก็ subscribe และแชร์ให้กับผมนะและกับช่องนี้ด้วยนะครับผม มีอะไรจะคอมเมนต์ก็บอกได้เลยครับผมพูดคุยกันได้ครับนะผมก็เป็นแบบนี้แหละนะเงาๆหน่อยนะช่องนี้ไม่ดังมันก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเม้นต์นะแต่ก็เม้นต์คุยกันได้ครับก็โอเคครับนะ subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆ